ตรงนี้เนี่ยคือปรอทกินทองนะครับปรอทกินทองตรงนี้เนี่ยเป็นของพระครูบาชัยยาปัถพีนะครับ สำหรับปรอทกินทองเนี่ยท่านทำมาเป็นแบบหัวแหวนนะครับ ด้านก้นเนี่ยตรงก้นเนี่ย ก็จะ แบนนะครับแล้วก็มีอักขระล้านนาเขียนคำว่าชะนะครับก็คือชัยชนะอยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังจะแบนนะครับ แล้วก็ทรงจะคล้ายๆหัวกระสุนนะครับ เหมาะสำหรับคือจริงๆเนี่ยออกแบบมาสำหรับทำหัวแหวนโดยเฉพาะนะครับแต่ถ้าเป็นสุภาพสตรีเนี่ยก็อาจจะนำไปทำเป็นต่างหูได้นะครับหรือว่าไปทำเป็นจี้ได้น้ำหนักนะครับ ที่ผมชั่งโดยประมาณเนี่ยเม็ดหนึ่งก็ประมาณ4กรัมนะครับหรือว่าประมาณ น้ำหนักประมาณ1สลึงนะครับ สำหรับปรอทกินทองของพระครูบาชัยยาปัถพีเนี่ยเป็นสายวิชามาจากทางพม่านะครับ สำหรับสายวิชาทางพม่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติคร่าวๆสักนิดหนึ่งนะครับ ในประเทศพม่าเนี่ยก็ มีการนับถือผีที่เรียกว่านัดนะครับแต่ผีของทางพม่าที่เรียกว่านัดเนี่ยก็จะมี2ประเภท ประเภทหนึ่งจะเป็นเทวดารักษาเมืองนะครับอีกประเภทหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพวกวิญญาณของนักรบต่างๆที่ตายไปแล้วแล้วก็คุ้มครองเมืองนะครับ แต่ว่าก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่าสิทธานะครับสิทธาหรือว่าครูต่างๆทางพม่าถือว่าเป็นครูต่างๆนะครับมีอยู่10องค์นะครับ มีอยู่10ท่าน ที่บอกเล่ากันนะครับว่า สิทธาทั้ง10ท่านนี้เนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับนั่นหมายถึงว่าทุกท่านเนี่ยมีฤทธิ์นะครับเพราะว่าทุกท่านเนี่ยจะเป็นบางท่านก็จะเรียกเป็นมหาฤาษีนะครับบางท่านก็จะเรียกเป็นมหาราชครู ทุกท่านเนี่ยก็จะสำเร็จวิชาต่างๆนะครับโดยเฉพาะวิชาปรอทกายสิทธิ์วิชาเจตสิกต่างๆวิชากสิณนะครับ แล้วถ้าเป็นในภาษาที่เรียกกันเนี่ยบางคนเขาจะเรียกว่า สายยาแดงนะครับสายยาแดงก็คือสายครูบาอาจารย์ทั้ง10ท่านของทางพม่านะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยจะเป็น มหาราชครูโพโพอ่องนะครับกับอีกท่านหนึ่งเนี่ยก็เป็นมหาฤาษี โพมินของ สำหรับสองท่านนี้เนี่ยต้องถือว่าค่อนข้าง เป็นที่นับถือแล้วก็ บูชาของทางในประเทศพม่าค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะชาวพม่ากะเหรี่ยงไทยใหญ่มอญนะครับจะรู้จักสองท่านนี้ดีนะครับ สองท่านนี้เนี่ย เป็นสองท่านใน10สิทธานะครับหรือว่าผู้วิเศษทั้ง10ที่ ในพม่านับถือกันนะครับแล้วก็ถือว่าทั้ง10ท่านนี้เนี่ยยังมีชีวิตอยู่เพียงแต่ว่า เล้นกายอยู่ในดินแดนถ้าจะพูดให้ง่ายก็คือในเมืองลับแลที่ผู้คนเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปได้แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยที่พม่าเนี่ยมีเรื่องราวต่างๆท่านอาจจะออกมาในรูปลักษณ์ต่างๆเป็นเด็กเป็นอะไรก็แล้วแต่ มาทำรุงบำรุงรักษาพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนนะครับตลอดจน ช่วยเหลือผู้ที่ศรัทธา ในศาสนาแล้วก็ศรัทธาใน ตัวของมหาสิทธาทั้ง10ท่านนี้นะครับ แต่หลักๆที่จะพูดถึงเนี่ยก็จะเป็น มหาราชครูโพโพอ่องนะครับแล้วก็ โพมินของซะมากกว่า สำหรับมหาราชครูโพโพอ่องนะครับ องค์นี้นะครับที่ว่าใส่ชุดขาวถือประคำเนี่ย ตำนานเรื่องเล่าเนี่ยจริงๆบอกว่าท่านมีอายุ นับประมาณไม่ได้นะครับนับประมาณไม่ได้ไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่พันปีนะครับแล้วก็ มหาสิทธาทั้ง10เนี่ยมีความเชื่อว่า จะ รอพระศรีอานมาเกิดนะครับแล้วก็จะรอรับฟังธรรมะจากพระศรีอานเพื่อที่จะตรัสรู้เป็น พระอรหันตสาวกแล้วก็ถึงจะเข้านิพพานกันนะครับดังนั้นเนี่ยความเชื่อของชาวพม่าจึงเชื่อว่ามหาสิทธาทั้ง10เนี่ย ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ยัง ทำรุงบำรุงรักษาศาสนามีความเชื่อคล้ายๆกับปู่ใหญ่ทั้ง5ของประเทศไทยนะครับหรือว่า ปู่ใหญ่หรือว่าปู่โลกอุดรนะครับที่เรารู้จักกันของไทยนะครับแต่ว่าทางพม่าเนี่ยเขาเรียกมหาสิทธาทั้ง10แล้วก็สำหรับ มหาราชครูโพโพอ่องเนี่ย มีเรื่องเล่าว่ามีการลองวิชากับ มหาฤาษีโพมินของนะครับโดยทั้งสองท่านเนี่ยได้ประลองวิชากันแล้วก็ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะนะครับก้ำกึ่งกันดังนั้นจึงยกย่องทั้งสองเนี่ยเป็น เหมือนกับว่าเป็นผู้วิเศษ ที่มีฤทธิ์มากของทางพม่านะครับเพราะว่าท่านทั้งสองเนี่ย นอกจากมีฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศแล้วก็ยัง มี สามารถอายุยืนแล้วก็อายุยืนที่เขาบอกเนี่ยนอกจากกินนอกจากใช้ปรอทนะครับ ก็ยังกินว่านยาต่างๆแล้วก็ฝึกสมาธิฝึกกสิณต่างๆด้วยนะครับ สำหรับโพโพอ่องเนี่ยที่ได้รับการยกย่องค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีผู้ที่ได้เหมือนกับว่าได้สัมผัสได้อยู่ใกล้กับมหาราชครูโพโพอ่องมากที่สุดก็คือพระเจ้าบุเรงนองของทางพม่านะครับก็มีเรื่องเล่าว่าในสมัย ที่พระเจ้าบุเรงนองเนี่ย สร้างเจดีย์มหาเจดีย์ชเวงดากองนะครับหลังจากสร้างเสร็จแล้วเนี่ย ท่านได้ทำยอดเจดีย์ยอดฉัตรเจดีย์นะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะนำขึ้นไป เสียบบนยอดมหาเจดีย์ได้เนื่องจากมีความสูงมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยท่านได้ประกาศออกไปทั่วแผ่นดินว่าถ้า มีใครเนี่ยสามารถเอาฉัตรตรงเนี้ยยอดฉัตรตรงเนี้ยขึ้นไปประดับไว้บนยอดมหาเจดีย์ชเวงดากองได้เนี่ยท่านจะยกแผ่นดินให้ครึ่งหนึ่งนะครับ บุเรงนองก็ประกาศไว้อย่างนั้นก็ปรากฏว่า มหาฤาษีโพโพอ่องเนี่ยก็มารับอาสานะครับมารับอาสาแล้วก็นำเอายอดฉัตรเนี่ย ถือยอดฉัตรแล้วเหาะขึ้นไปนะครับต้องบอกว่าเหาะขึ้นไปต่อหน้าต่อตาของพระเจ้าบุเรงนองอันนี้เป็นเรื่องเล่าของทางพม่านะครับ ท่านได้เหาะขึ้นไปบนยอดของมหาเจดีย์ชเวงดากอง แล้วก็นำเอายอดฉัตรเนี่ย ขึ้นไปปักเอาไว้บนยอดมหาเจดีย์แล้วยังได้เขียนอักขระยันต์ไว้ด้านบนด้วยนะครับจากนั้นจึงเหาะลงมาด้านล่างเพื่อมาหาบุเรงนองนะครับกษัตริย์บุเรงนองก็เลย ทำตามสัญญาก็คือแบ่งแผ่นดินให้ครึ่งหนึ่ง แต่ว่า มหาฤาษีโพโพอ่องเนี่ยไม่รับนะครับถวายคืนกับบุเรงนอง โดยให้บุเรงนองเนี่ยให้พระเจ้าบุเรงนองเนี่ย ให้สัตย์สาบานว่าจะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา แล้วก็ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบไปนะครับไม่ให้เสื่อม ก็คือพูดง่ายว่ามีการสร้างพระสร้างมหาเจดีย์ให้บำรุงศาสนาต่อไปนะครับโดยที่ ถวายคืนแผ่นดินทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยพระเจ้าบุเรงนองจึงแต่งตั้ง ฤาษีโพโพอองเป็นมหาราชครูนี่จึงเป็นความเชื่อว่า จากฤาษีมาเป็นมหาราชครูนะครับแต่ก็มีคนเรียกทั้งฤาษีโพโพอองหรือว่ามหาราชครูโพโพอองนะครับท่านถือว่าเป็นที่นับถือมากนะครับในประเทศพม่าคนที่นับถือท่านไม่เพียงแต่ชาวพม่านะครับชาวมอญชาวไทยใหญ่ชาวกะเหรี่ยงเนี่ยก็นับถือท่านมากนะครับเพราะว่าถือว่าท่านเป็นมหาสิทธาหรือเป็นผู้วิเศษที่ มีอายุยืนยาวนะครับปัจจุบันก็ยังถือว่าท่านมีอายุอยู่ยังไม่ได้ตายจากโลกนี้ไปนะครับเพียงแต่ว่าอยู่ในอีกดินแดนหนึ่งแล้วก็ จะออกมาช่วยเหลือผู้คนที่นับถือศรัทธาท่านแล้วก็ออกมาทุกครั้งที่ศาสนาพุทธในประเทศพม่าเนี่ยเสื่อมนะครับท่านก็จะออกมาทำนุบำรุงศาสนา อันนี้คือประวัติของมหาสิทธาทั้ง10แล้วก็ฤาษีโพโพอ่องนะครับ แต่ว่ามันก็มีตำนานเรื่องเล่าว่าการหุงปลอดกินทองหรือว่าปลอดสำเร็จต้องบอกว่าการหุงปลอดสำเร็จซึ่งในภาษาพม่าจะเรียกว่าเย่ตั่นนะครับสำหรับเย่ตั่นหรือว่าปลอดสำเร็จเนี่ย มีการบอกเล่ากันนะครับว่า มหาฤาษีโพโพอ่องเนี่ยกับมหาสิทธาอีก2องค์นะครับ ถ้าให้ผมสันนิษฐานน่าจะเป็น ฤาษีโพมินขององค์หนึ่งอีกองค์หนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะครับ ทั้ง3ท่านเนี่ยได้เข้าไปในถ้ำที่ไม่มีอากาศนะครับต้องเน้นนะครับเป็นถ้ำที่ไม่มีอากาศหายใจ ทั้ง3ท่านเนี่ยเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้ใช้พลังของท่านนะครับใช้พลังกสิณไฟหรือว่ากายต้องบอกว่าเป็นไฟนะครับไฟจากกสิณของท่านเนี่ยทั้ง3ท่านเนี่ยทำการหุงปรอทนะครับทำการหุงปรอทสำเร็จภายในถ้ำที่ปราศจากอากาศ หุงใช้เวลาอยู่เป็นเวลานานนะครับจนปรอท สำเร็จเนี่ย ได้หุงสำเร็จขึ้นมา ในระหว่างที่ปรอทสำเร็จเนี่ยหุงสำเร็จเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มีฤทธิ์ขึ้นมาเนี่ยก็ปรากฏว่าปรอทสำเร็จตรงเนี้ยแตกระเบิดออกนะครับแตกระเบิดออกแล้วก็กระจัดกระจายไปอยู่ในถ้ำแล้วก็หายไปก็มีอยู่บางส่วนเท่านั้นที่ ฤาษีโพโพอ่องเนี่ยได้แล้วก็นำออกมานะครับ ส่วนนั้นเนี่ยก็ได้ถวายให้พระเจ้าบุเรงนองไปแล้วก็ทำเป็นหัวแหวนก็เลยเป็นที่มาของปรอทสำเร็จหรือปรอทกินทองนะครับ ซึ่งปรอทสำเร็จหรือปรอทกินทองเนี่ย ก็จะมีอิทธิฤทธิ์ในเรื่องของแคล้วคลาดนะครับกันภัยกันทูตผีปีศาจกันวิญญาณร้ายนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถกันพิษต่างๆได้นะครับกันพิษของทั้งสัตว์ กันคุณไสยของคนด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเวลาโชคดีหรือว่าดวงดีเนี่ย ไอหัวปรอทกินทองตรงเนี้ยก็จะสุกใสสว่างเวลาที่ดวงตกเนี่ย มันก็จะหมองนะครับจะหมองคล้ำ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับยังเวลาเราอยู่พกติดตัวเนี่ยหรือว่าทำหัวแหวนทำเครื่องประดับติดตัวยังสามารถปรับธาตุให้ร่างกายเนี่ยสมดุลได้อันนี้เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อในเรื่องเกี่ยวกับธาตุกายสิทธิ์ปรอทกินทองตัวนี้นะครับ แล้วพระครูบาชัยยาปัตภีท่านทำมาเป็นลักษณะหัวแหวนนะครับถ้าใครเช่าไปก็สามารถไปทำเป็นหัวแหวนได้เลยนะครับ ถ้าเป็นสุภาพสตรีอย่างที่ผมบอกนะครับบางคนก็นำไปทำเป็นตุ้มหูหรือว่าทำเป็นจี้พกติดตัวได้นะครับก็มีพุทธคุณตามที่ผมเล่าแล้วก็พระครูบาชัยยาปัตภีท่านบอกผมมาว่า ท่านเนี่ย ได้รับหัวเชื้อนะครับหรือว่าเชื้อบางส่วนของเย่ตั่นที่ทางมหาฤาษีโพธิ์อ่องเนี่ยได้ทำการหุง เมื่อครั้งสมัยพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยมาบางส่วนนะครับแล้วท่านก็ได้นำมาผสมเพื่อที่จะทำปรอทกินทองชุดนี้ขึ้นมานะครับซึ่งก็มีไม่มากนะครับที่ผมเนี่ยมีอยู่จำนวน100 เม็ดเท่านั้นนะครับตอนที่ผมได้โพสต์คร่าวๆยังไม่ได้บอกเล่าถึงตำนานความเชื่อต่างๆเนี่ยก็มีคนเห็นแล้วก็เห็นว่าสวยก็เช่าบูชาไปค่อนข้าง หลายเม็ดแล้วนะครับ น่าจะ10 กว่าเม็ดแล้วนะครับตอนนี้วันนี้ก็ถือว่ามาเล่าถึงที่มาของปรอทกินทองแล้วก็พุทธคุณของปรอทกินทองตัวนี้นะครับ จริงๆที่มาของปรอทกินทองก็จะใกล้เคียงกับที่ผมเคยนำเอาพวกปรอทเพชรปรอทนพรัตน์ต่างๆเนี่ยมาบอกเล่านะครับเพราะถือว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ดังนั้นเนี่ยปรอทพวกนี้เนี่ยก่อนที่จะมาทำให้เป็นปรอทสำเร็จเนี่ยจะต้องมีการล้างพิษนะครับมีการฆ่าพิษล้างพิษให้หมดก่อนเพราะว่าปรอทเนี่ย เป็นสารพิษนะครับถ้าเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ย ในทางวิทยาศาสตร์ถือว่าทำให้ เสียชีวิตได้เลยนะครับทำให้ถึงตายได้แต่ว่าปรอทสำเร็จต่างๆที่หุงด้วยวิชาต่างๆเนี่ยจะมีการฆ่าพิษก่อนนะครับล้างพิษของปรอทให้ปราศจากพิษก่อนหลังจากนั้นจึงมาใช้ วิชาอาคมต่างๆทำขึ้นรูปมาเพื่อให้แข็งตัวนะครับปรอทตรงนี้เนี่ยรุ่นเย่ตั่นนะครับแต่เยตั่นตรงนี้จริงๆก็เป็นภาษาพม่าก็คือแปลว่าปรอทกินทองนะครับที่มาก็มีมาตั้งแต่สมัย พระเจ้าบุเรงนองแล้วนะครับโดยที่ฤาษีภูโพอ่องเนี่ยทำการหุงนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องเล่าตำนานความเชื่อของทางพม่าสืบทอดสายวิชามาจนถึงใน ชายแดนไทยแล้วตอนนี้ทางล้านนาฝั่งไทยที่ทำปรอทเนี่ยปรอทกินทองส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายวิชาตำรับของทางพม่านะครับ ก็แต่ละ สายตำรับวิชาก็จะมีการหุงปรอทซึ่งแตกต่างกันไปนะครับแต่ตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีหัวเชื้อจากทาง เย่ตั่นของทางสายวิชาพม่ามานะครับ แล้วถ้าจะว่าไปเนี่ยมหาเถงคันช่องซึ่งเป็นฤาษีซึ่งเป็นพระภิกษุชาวมอญที่เป็นอาจารย์ของ พระนเรศวรมหาราชเนี่ยก็ได้วิชาบางส่วนนะครับมาจากฤาษีโพโพอ่องเช่นกันนะครับยาจินดามณีหรือเม็ดประคำยาต่างๆเนี่ยที่ทางมหาเถงคันช่องทำขึ้นมาในยุคนั้นเนี่ยก็ทำขึ้นมาจากตำราของฤาษีภูโพอ่องนะครับที่เขาโยงกันมานะครับมาจนถึงตอนนี้และอย่างที่ผมบอกนะครับตามความเชื่อเนี่ยฤาษีภูโพอ่องทุกวันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่แต่ว่า ผู้คนจะพบได้ในรูปลักษณะไหนเท่านั้นเองนะครับส่วนใหญ่ต้องเป็นคนที่มีฤทธิ์หรือว่าฝึกจิตมีวิชา ต่างๆถึงจะ สัมผัสได้หรือว่า สื่อสารกันได้นะครับกับมหาสิทธาทั้ง10ท่านของทาง เมียนมานะครับหรือว่าทางพม่าที่นับถือกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะครับเป็นเรื่องเล่าที่ผมนำมาบอกเล่ามาสืบทอดต่อนะครับในเรื่องเกี่ยวกับปรอทกินทองเพราะว่าผมยังไม่ได้โพสต์ที่ไปที่มา เมื่อ2วันก่อนเนี่ยผมโพสต์เพียงว่าปรอทกินทองนะครับ ความเชื่อของสายวิชาพม่าเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะมาบอกเล่าโดยละเอียดนะครับ บางคนเนี่ยจะเรียกสายยาแดงนะครับบางคนจะเข้าใจผิดนะครับว่าสายยาแดงเนี่ย เป็นวิชาต่างๆแต่จริงๆเนี่ยเป็นชื่อเรียกนะครับเป็นชื่อเรียกครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์มหาสิทธาทั้ง10ท่านนะครับว่าเป็นสายยาแดงของทาง พม่านะครับซึ่งแต่ละท่านก็จะมีฤทธิ์ มีความศักดิ์สิทธิ์ของท่านชื่อเนี่ยผมคงบอกได้ไม่หมดนะครับเพราะว่าผมก็ ไม่คุ้นเคยไม่ชำนาญกับชื่อทางพม่านะครับ ที่จะคุ้นเคยก็มีเพียงฤาษีโพโพอ่องนะครับแล้วก็ ฤาษีโพมินของเพราะว่าสองท่านนี้เนี่ยบังเอิญว่า ผมได้เคยทำรายการอำนาจทิพย์สมัยก่อนเนี่ยเจอพวกพระภิกษุสงฆ์ที่เคยธุดงค์ไปเรียนวิชาจากทางสายพม่าเนี่ยทางในประเทศพม่าก็เคยพูดถึงสองท่านนี้อยู่บ่อยๆทำให้ผมเนี่ย ค่อนข้างคุ้นหูนะครับคุ้นหูกับชื่อฤาษีโพโพอ่องแล้วก็ฤาษีโพมินของนะครับสองท่านนี้ทำให้ผมคุ้นหูมากนะครับแล้วก็วันนี้ก็ถือว่า มาบอกเล่าตำนานความเชื่อนะครับอ๋อยังลืมบอกไปสำหรับ ปรอทกินทองของพระครูบาชัยยาปัถพีตรงนี้นะครับให้บูชาอยู่ที่300 บาทนะครับ300 บาทถ้าท่านสนใจก็ติดต่อมาทางรายการอำนาจทิพย์ได้นะครับติดต่อมาทางผมได้